ลาที่หลัาตะองากลางติ๊ดรงมานิดนึงเกาเไม่ได้ัลเปี่พามกระ้แมเกินตาชึ้งแล้วสตาร์แล้วอยู่ที่นยังไงต้อเกินถ้าตตาร์ที่อยู่ที่อ๋อก็ไม่ ก็กว่าเอ็กก่อนไว้นี่อ่าแล้วก็ซ้อนไปแล้วก็ซ้อนเพื่อนไปเป็นทางออกที่ดีที่สุดไปไปกับพี่ไปกับพี่เ่ยปะให้มันแล้วไปพี่บอลมาคนเดียวเรื่องไมลรุ่นของไมลรุ่นท่อดังนะฮะ มเสียสลราทุ่งเท้าเ้มันไลออกมาเสียสลราทุ่งเท้าอีกสักข้างเพราะว่าผมมาแทข้าไงในมันมีแชทอยู่แล้วไงแล้วทำไมไม่ตอยถอนแชทออกมามันมีแชทอยู่ข้าในอยู่แล้ว รถพอกต้นสูงเลยดักใช่เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยเลยพกต้องดังเลยดังถอดถอดอีกมัหนึงออกไปเนี่ยก็จะเหลือสามร้อยกว่าถ้าใส่แค่ต้องถ้าถอดใช่ถอดถอดหัวเดียวก็วิ่งได้พี่ใส่สูบมึงจะมาสมประกอบถอดไปกินข้าวแล้วก็ลงมาแล้วแต่ถ้าไปกินข้าวไปเที่ยว